สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะ กับการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และเช่นเคยค่ะ พบกับคุณครูไลลา นางสาวสุไลลามะสากานะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 อาหารดี ชีวีมีสุข เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง และในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นี้ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ บทนี้ชี้เฉพาะ อาหารเหมาะเสริมร่างกาย สุขภาพดีมีความหมาย แสนสบายทั้งกายใจ การผันวรรณยุกต์นั้น จำให้มั่นอาจพลาดได้ คำประไม่ประไซ ควรทราบไว้วิสัญชนี ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เราจะเรียนเรื่องอาหารดี ชีวีมีสุข 1 เรื่องนะคะ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือการผันวรรณยุกต์นะคะ เรื่องที่ 3 คำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนี เรื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะโยกย้ายใส่สะโพกหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงแล้วก็เต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า
สวัสดีเด็กไทยทุกคน วันนี้กินผักกันหรือยังจ๊ะ เรามากินพร้อมกันเลยดีกว่า นับเลยนะ 1 2 3 4
กินผักแล้วมีประโยชน์ ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆ กินเท่าไรก็ไม่มีอ้วน กินเท่าไรก็ไม่มีอ้วน ของดีล้วนๆ ไม่ควรเขี่ยทิ้ง คะน้ากวางตุ้งผักกาดผักทั้งตลาดนะเด็กไทยชอบกิน ตำลึงหรือว่าถั่วฝักยาวบวบ ผักกาดขาวว่าเด็กไทยชอบกิน มะระผักบุ้งมะเขือหม่ำไม่เคยเหลือเด็กไทยชอบกิน ข้าวโพดฟักทองแตงกวาขอให้บอกมาเด็กไทยชอบกิน กินผักนั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆกินเท่าไรก็ไม่มีอ้วนกินเท่าไรก็ไม่มีอ้วนของดีล้วนๆไม่ควรเขี่ยทิ้ง
กินผักกันแล้วมากินผลไม้กันดีกว่า พร้อมยังฮะ นับเลย1 2 3 4
ผลไม้ก็มีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง องุ่นแอปเปิ้ลส้มกล้วยมังคุดก็ด้วยเด็กไทยชอบกิน สับปะรดมะละกอชมพู่ใครๆก็รู้ว่าเด็กไทยชอบกิน มะพร้าวละมุดแตงโมหรือว่าส้มโอเด็กไทยชอบกิน มะเฟืองฝรั่งลิ้นจี่แคนตาลูปก็ดีเด็กไทยชอบกิน ผลไม้นั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง ผลไม้นั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้แล้วจะปิ๊งปิ๊ง
เอากลับไปกินผักไหม
กินผักนั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน
เดี๋ยวผักมันจะเสียใจ
เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆกินเท่าไรก็ไม่มีอ้วนกินเท่าไรก็ไม่มีอ้วนและของดีล้วนๆไม่ควรเขี่ยทิ้ง
ผลไม้ผลไม้
ผลไม้นั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน เกลือแร่ก็มีมากมายและอีกทั้งกากใยถูกใจจริงๆผิวพรรณก็จะสดใส ผิวพรรณก็จะสดใสมากินผลไม้ และจะ กินผักนั้นมีประโยชน์ไม่เคยมีโทษมีแต่วิตามิน
คะน้ากวางตุ้งผักกาดและผักทั้งตลาดเด็กไทยชอบกินตำลึงหรือว่าถั่วฝักยาวบัวผักกาดขาวเด็กไทยชอบกิน
เกลื แร่ก็มีมากมายอีกทั้งกากใย
ผักบุ้งมะเขือหมากมะเขือเด็กไทยชอบกินข้าวโพดฟักทองแตงกวาขอให้บอกมาเด็กไทยชอบกิน
ถูกใจจริงๆกินเท่าไรก็ไม่มีอ้วนกินเท่าไรก็ไม่มีอ้วนของดีล้วนๆไม่ควรเขี่ยทิ้ง นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเพลงกินผักและผลไม้สนุกใช่ไหมเอ่ย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขนะคะเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เช้าวันอาทิตย์ แม่ปลุกพลอยเพื่อไปออกกำลังกายด้วยกันที่สวนสมเด็จย่า สวนสมเด็จย่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนและเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายแห่ง สวนสมเด็จย่าที่พ่อแม่และพลอยไปนั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านทุกคนจึงเดินไป โดยพลอยจูงจักรยานเพื่อไปขี่ที่สวนสมเด็จย่าด้วย เมื่อถึงช่วงที่จะต้องข้ามถนนพ่อบอกให้พลอยระวังเป็นพิเศษเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พอถึงสวนสมเด็จย่าทุกคนต่างแยกย้ายกันไปออกกำลังกายที่ตนชอบ พ่อเลือกที่จะวิ่ง แม่เต้นแอโรบิก พลอยขี่จักรยาน เมื่อออกกำลังกายเสร็จทุกคนก็มายังจุดนัดหมายแล้วเดินกลับบ้านพร้อมกัน ระหว่างทางเจอเด็กผู้ชายนอนร้องไห้บนตักแม่หน้าตาอิดโรยพลอยจึงชวนพ่อกับแม่เข้าไปถาม แม่ของเด็กบอกว่าเด็กตัวร้อนเพราะนั่งรถตากแดดตากลมมาไกล พ่อเด็กพูดเสริมว่าเข้ามาหางานทำเพราะที่บ้านอดอยาก นี่เขาก็บอกว่าเป็นโรคขาดสารอาหาร พ่อของพลอยจึงพาครอบครัวของเด็กไปขอความช่วยเหลือจากประชาสงเคราะห์จังหวัด พ่อแม่ของเด็กดีใจมากและขอบคุณครอบครัวของพลอยที่ช่วยเหลือตน เย็นวันนั้น พ่อ แม่ และพลอยไปเที่ยวงานยกช่อฟ้าอุโบสถที่วัด พ่อซื้อคูปองอาหารแล้วส่งให้พลอยเพื่อให้ซื้ออาหารกินเอง เนื่องจากต้องเข้าไปช่วยงานข้างในโบสถ์ ขณะที่พลอยเดินดูร้านอย่างเพลิดเพลิน ก็เจอครูการดากับพัดและเพลิน จึงรีบเข้าไปทัก ครูการดาให้เด็กๆช่วยจดชื่อรายการอาหาร แต่เอาเฉพาะที่มีรูปวรรณยุกต์ เด็กๆเดินไปถึงร้านรสแซ่บซึ่งขายลาบกับส้มตำ ส่วนร้านข้างๆกันเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว แต่เขียนชื่อร้านว่าต้มยำรสแซ่บ พลอยสงสัยว่าทำไมถึงเขียนไม่เหมือนกัน จึงถามครูการดา น้องๆคิดว่าคำว่าแซบมีไม้เอกหรือไม่มีครับ เรามาดูคำตอบจากเรื่องกันนะครับ ครูการดาเดินไปบอกเจ้าของร้าน สักพักเจ้าของร้านจึงนำกระดาษกาวมาปิดไม้เอก พลอยจึงรู้ว่าคำว่าแซบไม่มีไม้เอก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขสนุกใช่ไหมคะเรื่องนี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับอาหารไว้เยอะแยะเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูประโยชน์ของอาหารกันบ้างนะคะว่าอาหารเนี่ยมีประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามารู้จักประโยชน์ของอาหารกลุ่มแรกนะคะคือแคลเซียมมีพวกนมเนยไข่และอื่นๆนะคะซึ่งแคลเซียมมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงป้องกันโรคกระดูกพรุนอีกด้วยนะคะ อาหารกลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มที่2เป็นอาหารที่มีไขมันต่ำนะคะจะเป็นพวก ตับปลาและ ถั่วต่างๆนะคะซึ่งอาหารที่มีไขมันต่ำทำให้ ไม่เป็นโรคอ้วนและไม่เป็นโรคหัวใจ นะคะป้องกันโรคหลอดเลือด อีกด้วยค่ะ อาหารกลุ่มต่อไปนะคะ จะเป็นพวกวิตามิน A ซึ่งจะมีผักและผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งวิตามิน A ทำให้ดวงตาสดใส เพิ่มความต้านทานโรคอีกเช่นกันค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ คือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กจะมีพวกตับต่างๆ ตับสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตับปลา เนื้อสัตว์ ธาตุเหล็กเนี่ยจะช่วยบำรุงสมอง ทำให้ร่างกายเติบโตเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คืออาหารที่มีใยอาหารสูงจะเป็นพวกผักใบเขียวชนิดต่างๆนะคะ อาหารที่มีใยอาหารสูงเนี่ยทำให้ท้องไม่ผูกและช่วยในการขับถ่ายให้สะดวกอีกด้วย และที่สำคัญนะคะ ช่วยป้องกันโรคริดสีดวงทวารอีกด้วยค่ะ เมื่อกี้เรารู้จักกับประโยชน์ของอาหารในแต่ละกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่ารู้ใน เรื่องอาหารดีชีวีมีสุขว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
แคลเซียม หมายถึง ของแข็งสีขาว เนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกและฟัน ธาตุเหล็ก หมายถึง ส่วนประกอบที่สำคัญของเม็ดเลือดแดง เมนู หมายถึง รายการอาหาร อุบัติเหตุ หมายถึง เหตุที่เกิดโดยไม่คาดคิด
เมื่อกี้เรารู้จักกับคำศัพท์ในบทเรียนแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ ครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นอีกด้วยนะคะ ชื่อเกมว่าเกมประสมคำ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พยัญชนะและสระที่กำหนดให้มาประสมเป็นคำให้ตรงกับความหมาย รายการอาหาร เมนู เหตุที่เกิดโดยไม่คาดคิด อุบัติเหตุ ส่วนประกอบที่สำคัญของเม็ดเลือดแดง ธาตุเหล็ก สถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรมหรือพิธีกรรมทางศาสนา รู้จักคำศัพท์แล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ อุโบสถ ของแข็งสีขาว เนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกและฟัน แคลเซียม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเกมการประสมคำสนุกใช่ไหมคะ เด็กๆได้กี่ข้อกันเอ่ย เก่งมากค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากเด็กๆอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า การกินอาหารของคนไทยเนี่ยส่วนมากจะชอบกินแบบดิบๆใช่ไหมคะ การปรุงอาหารเนี่ยเราควรใช้วัตถุดิบที่สะอาด ปลอดภัยจากสารพิษ รสชาติเนี่ยจะไม่จัด ไม่เค็มเกินไป แล้วก็ไม่หวานเกินไปนะคะ เราจะเน้นในการต้ม นึ่ง ย่าง ยำ อบนะคะ ส่วนมากถ้าเราจะทำเป็นน้ำพริกยิ่งดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าจะเป็นแกงเนี่ยเราจะ ผัดและแกงใส่น้ำมันและกะทิให้น้อย ใส่แต่พอควรนะคะ การกินอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย ทุกมื้อเราควรจะมีผัก ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำอย่างเช่นปลาและเนื้อไม่ติดมันนะคะ ครูฝากข้อคิดดีๆไว้กับเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะคำชี้แจงสรุปประโยชน์ของอาหารเป็น Mind Mapping นะคะ ประโยชน์ของอาหารเนี่ยมี อาหารเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวแต่ครูเลือกมา 4 กลุ่มด้วยกันก็คือโปรตีน อาหารประเภทโปรตีนเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 2 วิตามินและธาตุเหล็กเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วในอาหารในกลุ่มนี้ให้ประโยชน์แก่มนุษย์อย่างไร ต่อไปกลุ่มที่ 3 แคลเซียมนะคะ แคลเซียมมีอะไรบ้างและให้ประโยชน์อย่างไร และสุดท้ายนะคะ ใยอาหารค่ะ อาหารประเภทใยอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง และให้ประโยชน์แก่มนุษย์อย่างไร ให้เด็กๆเขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิชาภาษาไทยในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของตัวเองได้เลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเนี่ยอยากให้เด็กๆได้ทบทวนบทเรียนด้วยนะจ๊ะ นะคะ เด็กๆครูฝากด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า